สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมแนวกันป้อมนะครับมีชื่อว่า Rush Royale นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวไอเทม 2 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นBook Secret แล้วก็Gold Coin นะครับ มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ เราสามารถแลกได้จากร้านค้านะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งได้แลกมานะครับในสมุด ตอนแรกนี่ก็งงอยู่ ได้จากไอตัวนี้นะครับเนี่ยผมเล่นมา เกือบ 6 เดือนนะครับ ถึงจะได้ไอชิ้นนี้มานะครับ แล้วก็มาแลกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแลกได้ก็คือจะใช้ แต้มนะครับก็คือใช้แต้มตัวนี้ 1,000 นะครับแลกได้1อันนะครับ แลกได้ 1 อันเนี่ยซึ่ง โอ้โหต้องใช้ 6 อันนะครับ เพื่อจะมาแลก เจ้าตัวสมุดนี้ได้ 1 อันนะครับ ก็จะใช้เวลานานอยู่นะ คือได้จากซีซั่นนะครับเนี่ย ไม่ใช่ซีซั่นนี่จากอันเนี้ย ไอพรีเมียมตัวนี้นะครับเนี่ย จะได้อยู่ไอตัวเลเวล78 ตัวนี้นะครับเนี่ย ถ้าใครเติมเนี่ยมันก็จะได้ 2 ชิ้นนะ ส่วนแต้มนะครับเนี่ยมันก็ได้จากPVP นะครับเนี่ยกว่าจะได้แต้ม 7,000 ขึ้นไปนะครับถึงจะได้นะ ซึ่งระดับสูงๆนี่สู้กันโอ้โหเอาไม่ไหวนะครับของผม แต่ละซีซั่นสูงสุดก็ 6,000 นะครับ 6,000 คะแนนเนี่ย ถึง 6,200 คะแนนเนี่ยผมก็โอเคละ ซึ่งผมเอากล่องแค่นี้นะครับเนี่ย เคยได้สูงสุด 6,000 6,600 แหละประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ โกเดี๋ยวไอ Gold Coin ซึ่งมันแรกมันได้จากไอพวกนี้นะครับเนี่ย กิจกรรมมันเข้าดูไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมาใช้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันให้ restart ทำไมวะเนี่ย รอสักครู่นะครับ แต่ว่าเกมตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดึงเน็ตนิดนึงนะ ถ้า เราเล่นเนี่ยผมเนี่ย เล่นในส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเปิด Wi-Fi ให้แชร์ต่อเนี่ยโอ้โหดึงเน็ตชิบหายเลยเดี๋ยวมา อัพให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะอัพก็คือจะเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ <coughs> ตัวได้แอดนะครับ <coughs> จะใช้ตัวนี้อัพนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยจะใช้หินตัวนี้นะครับ 6 อันนะ แต่ถ้าใช้สมุดเนี่ยก็ใช้แค่อันเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดถูกไหมเนี่ยก็ลองอัพไป อัพเกรด ปึ๊บ โอเค ก็ตามนั้นนะครับ อัพมาเป็นเลเวล 10 เฮ้ย อัพได้เลยนี่หว่า เอ้า มันไม่เสียไอตัวนี้ของมันด้วยนี่หว่า นี่ผมเข้าใจว่ามันต้องใช้ตัวของมันด้วยนะ โอ้โห ไม่งั้นเนี่ยอัพ ไม่งั้นอัพตัวนี้นะ โอ้โห อ่ะไม่เป็นไร ตัว support ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ อ่ะ โอ้โห ต่อไปใช้หินก็คือใช้9นะครับ โอ้ สมุด เฮ้ย สมุดโคตรมีค่าว่ะ โอ้โห ชิบหายละ ตอนนี้เนี่ย ต้องสะสมสมุดละ ไม่น่าละ มันแลกยากนะครับ ถ้าจะอัพช่วงเลเวล 11 12 เนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มนะ มาลองดู แต่ว่านึกว่านี่ ไอตัวที่อยู่ตรงนี้นึกว่ามันจะหายไปด้วยนะครับ แต่ว่ามันอัพได้เลยนะ ส่วนอีกอันนึงเป็น Gold Coin นะครับ ไว้อัพพวกนี้เนี่ย ใช้แทนเงินนะครับ 40,000 ส่วนใหญ่ถ้าจะอัพคุ้มๆก็อัพสัก เลเวล 14 15 นะครับ มันจะคุ้มเนี่ย เช่นจับตัวนี้เนี่ย 56,000 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ โอ้โห มันไม่เสียไดแอดด้วย มันไม่เสียไอตัวเนี่ย แต่ว่าตัวต่อไป โอ้โห ใช้9 งานงอกเลย กว่าจะได้หินตัวนี้มาก็ไม่ง่ายนะครับเนี่ย หินตัวนี้ ซึ่งเราจะแลกก็ ตัวนี้นะครับ หรือว่าใช้ เพชร 500 นะครับ แลกได้1อันนะครับ ซื้อได้1อันนะ หรือว่าจะใช้ตัว เขาเรียกว่าอะไร สละตัวนะครับ ในทีมเราเนี่ย เพื่อจะไปแลกนะครับเนี่ย มันสามารถเอาไปแลกได้เนี่ย ตัวที่เรามี มันก็จะได้คิตตันมา1อันนะครับ โอ้ ต้อง โอ้โห กว่าจะสะสมก็ ไม่แปลกใจละ โคตรจะยากอยู่นะ คือแปลว่าคนที่เติมนี่เติมหนักพอสมควรนะครับ อันนี้เนี่ยผมเล่นสายฟรีนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ว่าตัวที่ตันนะครับ ก็มี2ตัวละ ตัวนี้นะครับเนี่ย มีการ์ดทั่วไปนะ แล้วก็การ์ดจะเป็น อันนี้นี่เขาการ์ดอะไร การ์ดสีฟ้า จะเป็นการ์ด rare นะครับ สีม่วงเป็น epic แล้วก็สีส้มนะครับ จะเป็นตำนาน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ย ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ